สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
False Nine กลับมาอีกแล้วครับในธีมของยูโรนี่เป็นไงยูโรเก้าสิบหก
ใช่
ชุดสวยนะคะเนี่ย
แต่งตัวให้แบบเขาเรียกว่าต้อนรับบรรยากาศยูโรนิดนึงเพราะว่าโอ้โหนี่พี่ขุดมา
อ่าอ่า อืม
ฉลอง หนึ่งพัน sub
โอ้โห
ของ ช่องเราเลย
แน่นอนแน่นอนก็
โอ้โหยินดีด้วยก่อนปรบมือก่อน
โอเค
มือก่อนเลยยินดี
แล้วต่อไปก็จะเป็น หนึ่งหมื่น sub เดี๋ยวเราก็จะไปขุดเสื้อมาให้ทุกท่านได้ยนโฉมอีกนะ
มีแจกด้วยดีกว่าอืมใจปั้มไปเลยดีกว่านะอืม
อื ม แหม่อ่ะวันนี้เรามาพูดถึงนาทีบาปของทีมชาติอังกฤษก็คือปี
อืม ครับ
สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้เลย
อืม
นัดที่เจอกับสโลวาเกียอาจารย์
เอ้ยมันยังไงกันนะ
ก็คือปีก็คือนัดนั้นอังกฤษก็ฟอร์มเหมือนเดิมก็เล่นเคาะไปเคาะมาชวนง่วงนอนแต่กลับกลายว่าไอ้ที่ไอ้นั่นไอ้นั่นยิงก่อนเนี่ยสโลวาเกีย
หลับ หลับ อืมง่วง อืมไออีวานชรานส์
ใช่ไหม อีวานชานส์แต่กลับกลายว่านาทีสุดท้าย เก้าสิบจุดห้า บวกห้า คือเกือบเกือบจะหมดเวลาละลูกทุ่มจากคายวอลเกอร์พุ่งมาไมเกฮีมงเสยเป็นโอสคูลของอังกฤษขนาดแท้และเป็นพี่
บอลย้อนหลัง
ย้อนหลังละแต่พี่จูดเขาเขาเรียกว่าทูรฟองเก่งกับจักรยานก็เลยกับจักรยานกลางอากาศก็เลยแม่งเลยป้างเข้าไปโอ้โหเป็นนาทีที่เขาเรียกว่าบาปสุดๆที่ทำให้อังกฤษสามารถตีเสมอสโลวาเกียคือมันมีแฟนบอลหลายๆคนออกจากสนามนะแม่งถือเบียร์เมาออกนอกสนามไปแล้วแต่ตอนพอได้ยินเสียงเฮก็ต้องกลับเข้ามาใหม่เพราะว่าจูดมันยิงตีเสมอได้เว้ย
เออเออ อืม อืม โอ้โหบอลมันย้อยผ่านมือมาตินดูบัฟก้าไป
อืม
แหม
แล้วมันปีที่เขาเรียกเป็นเป็นลูกยิงที่จุดความหวังและทำให้อังกฤษต่อเวลาแล้วก็สามารถชนะสโลวาเกียได้จากแฮร์รี่เคน
อืม
เนาะ
ใช่
อ่าเป็นปีเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นปีเนี้ยก็เป็นลูกอังกฤษนั่นแหละที่เป็นที่จดจำสุดๆทีนี้เรามาพูดถึงอดีตกันดีกว่าอาจารย์
โอ้
ในยูโรเนี่ยมันยังมีช่วงเวลาที่ยิงทีสุดท้ายเยอะมากๆเราย้อนไปที่ปี
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ก่อนไหม
โอ้นี่นี่นี่ย้อนมาตรงปีเสื้อปีนี้เลยของฝรั่งเศสจะปีเก้าหกเลย
ปีนั้นทุกคนทุกคนจำได้อะปีนั้นเป็นปีที่เอ่อเตะที่อังกฤษ
อืม อืม
อืมเป็นยูโรที่อังกฤษเป็นเจ้าภาพครับแล้วก็ทีมชาติอังกฤษหมายมั่นปั้นมือที่จะอยากได้เป็นแชมป์เหลือเกินตอนนั้นก็ยุคเชียร์เลอร์ยุคนู้นยุคนี้แหละ
อืม โอ้มีเนี่ยยุคของท่านเซอร์ Southgate ด้วยว่าที่ว่าที่เซอร์
อ่าแล้วมีแก๊สคอยมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไปแค่ยังหล่อๆเลย
แต่ อ่าถูกแต่กลับกลายเป็นว่าอังกฤษไปไม่ถึงดวงดาวแต่ดราม่าที่บอกนาทียิงในสุดท้ายเกิดขึ้นในแมตช์ชิง
แมตช์ชิงระหว่างเยอรมนีกับเช็กสาธารณรัฐเช็ก
อืม ครับ เช็ค เช็คเนี่ยปีนั้นเป็นม้ามืดของแท้นะ
เช็ก เช็กรีพับลิก
อ่าถูกคือแมตช์นั้นนะก็ ด้วยศักดิ์ศรีเยอรมันก็บุกเข้าใส่อยู่แล้วล่ะแต่กลับกลายว่าเช็คนำก่อนซะงั้น
อืม นำก่อนจากอ่าแพทริกแบเกอร์ได้จุดโทษเนี่ย
อืม แบเกอร์อ่าลูก ใช่จุดโทษลูกนั้นลูกนั้นซัมเมอร์พลาดใช่ไหมปุ๊บแล้วก็แบเกอร์ยิงจุดโทษเข้าไป
จุดโทษเกิดจาก คาเรโบวสกี้ไง
อ่าถูก
ปีกความไวสูงเขาหลุดไปแล้วทางขวา
ครับ ครับอืม
ซัมเมอร์เขาเสียบเลย
อืม
ก็ขึ้นมากรรมการไม่ลังเลผู้ตัดสินชี้จุดโทษ
เออ เออ
แพทริกเบเกอร์ตอนนั้นก็ยังหนุ่มๆนะ
หนุ่มเลย
พูดแล้วรอเลย
ตอนนั้นน่าจะหมดจบทัวร์นาเมนต์ก็ย้ายมาลิเวอร์พูลแล้ว
อ่า
อ่าครับ
ก็ซัดจุดโทษไม่พลาด
ครับผม
ให้ขึ้นนำก่อนให้ให้สาธารณรัฐเช็กนำก่อนที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ห้าสิบเก้า
แต่ด้วยความเยอรมันอ่ะ ก็คืออ่าพยายามบุกแล้วบุกอีกบุกแล้วบุกอีกแต่ว่าก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้จนเขาส่งกองหน้าตัวสำคัญที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่มาเปลี่ยนเกม
อืม ครับ อืม
ก็คือส่งเมเมโชออกและส่งโอลิเวอร์บีโฮป
ครับ อุ้ยอันนี้เขาพี่โยงเหมือนกันนะ
อืม ใช่
ตัวสูงใหญ่เหมือนกัน
แข็งแรงแข็งแรงปีนั้นถ้าบอกสตาร์ดังเด่งดังๆของเยอรมันก็จะมีเอ่อเจเกนคริสมันแหละเป็นกัปตันทีม
ใช่เขามีมีเจอร์เก้นคริสมันมีอ่าคริสเตียนซีเก้ไง
นะครับ อาร์เทนซิเก้
อ่าประตูตอนนั้นยังเป็นอันเดรสคอปเคอยู่
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นจังหวะที่ตีเสมอ
อืม
ของโอลิเวอร์เบียร์โฮปเขาลงมาได้เรื่องเลย
ได้เรื่องเลยก็คือ
ได้ฟรีคิกจากกลับขวา
ฟรีคิกอ่าแล้วก็เป็นคริสเตียนซิเก้ปั่นเข้าไป
เปิดเข้าไปโค้งๆอ่า
คอสเข้าไป
แล้วก็เป็นโอลิเวอร์เบียร์โฮปแหละ
อืม
ขึ้น take คนเดียวเลย
อัพเขาให้โอ้โหแล้วหม่งลูกนั้นที่ทำให้แบบเยอรมันแบบแม่งเหมือน
โอ้โห ไป
ผีคือจหลุมอ่ะ
คือเขาแบบว่าจุดประกายอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ในนาทีที่เจ็ดสิบสามให้เยอรมันอินซีเล็กเยอรมนีตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วก็มาเป็นช่วงเขาเรียกว่า นาทีบาปอ่ะ
อืม
ตอนนั้นยังเป็นระบบเขาเรียก Golden Goal ไหม
ใช่
ใช่ไหมต่อเวลาแบบเขาเรียกว่าหมดเก้าสิบนาทีแล้วก็ต่อเวลาใครยิงชนะคือใครยิงได้ก็คือชนะไปเลย
ใช่ ครับ
ช่วงนั้นแล้วก็จะเป็นโอลิเวอร์เบียร์โฮปนี่แหละ
อ่า
ที่เขาใช้ความแข็งแกร่งของร่างกาย
โอ้โหเรียกว่าแข็งแกร่งและบางบอลดีตรงนั้นก็คือเป็นคริสมันครอสกลับมาให้ใช่ไหม
ใช้ผ่านเข้ามาในเขตโทษ
อ่าผ่านเข้ามาแล้วก็ใช้ไปหกหันหลัง
ก็ก็บังๆอ่ะแบบ
หันหลังเล่นบอลนะอาจารย์
ใช่
เออเหมือนมีตาหลัง
หันหลังให้ประตูอ่ะ
อืม
แล้วก็ก็พลิกพลิกพลิกยิงเอง
เออพลิกปั้งก็คือโกก็ไม่รู้ไม่รู้จะมาทางไหนซ้ายขวาก็เรียบร้อย
ใช่ บอลมันฉลับนิดนึง
เออ
แล้วก็ผ่านมือเนี่ยคูบ้าเข้าไปประตูในประตูชื่อคูบ้า
อืม ครับ
อ่าเข้าไปให้อ่าเยอรมันพลิกชนะสองประตูต่อหนึ่ง
โอ้โห
นาทีบาป
สุดยอดสุดยอดปีนั้นก็คือเป็นเป็นเป็นความสุดยอดของโอลิเวอร์โฮปแล้วก็ตอนนั้นก็แกก็พลุแตกเลยนะ
สนามแตก อืม อืม
ดังไปเลย
ใช่
ทีนี้พอหลังจากยูโรก็หกมันก็ยังมีดราม่าอีก
มีไหม ปีสองพัน
อ่าใช่ปีสองพัน
ยังไงครับ
ปีสองพันเนี่ยจริงๆอ่ะเออเราจะพูดถึงเอ่อคนที่เป็นเจ้าภาพนิดนึงก็คือว่า เออเป็นเอ่อ Holland กับเบลเยียมเป็นเจ้าภาพคู่กัน
ครับ อืม
นะครับปีนั้นจริงๆมันมีดราม่าตั้งแต่กรุ๊ปกรุ๊ปเรียกจับแบ่งกลุ่มเลยนะอาจารย์
อืม
ก็คือในกรุ๊ปที่สเปนยูโกสลาเวียอยู่
อ๋อ
นัดนั้นนะเป็นนัดที่เอ่อสเปนกับยูโกสลาเวียแข่งกัน
ครับ
แล้วมันเกิดดราม่าตรงที่ว่าแม่งยิงกันแหลกเลย
ใช่อุ้ยหลายประตูเหมือนกันนะ
โอ้โหซาโมวิโรโซวิชนี่ของยูโกสลาเวียยิงเข้าไปแล้วก็แลกกันตุ่มตามตุ่มตามคือเกมนั้นนี่คือแบบผัดกันผัดกันยิงผัดกันได้ประตูเสียประตู
ใช่ ใช่ ก็ ก็คือเป็นยูโกสลาเวียขึ้นนำก่อนแล้วก็เป็นสเปนไล่ตามอย่างเงี้ย
ครับ
จนไปไปจบที่สามสาม
ใช่
สามประตูต่อสาม
ครับ
สถานการณ์ตอนนั้นสเปนยังไงครับต้อง
คือตอนนั้นนะก่อนที่จะสามสามหนึ่งคือสเปนคิดว่าจะแพ้นะแต่มันได้จุดโทษของไกสกาเมเนียตา
เออ อุ๊ยมิดฟิลด์จอมทัพนี่คนนี้โอ้โหตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวตัวดังของมาดริดเหมือนกัน
ใช่ ครับผม อ่า ใช่ใช่พอพอมันพอมันถึงจุดจุดนั้นปุ๊บเหมือนสเปนมันมีมันมีโมเมนตัมมันกลับมาทางเขาอ่ะ
เนาะแล้ว อืม
มันเลยกลายเป็นว่าได้ประตูชัยสี่ประตูสามจากอัลฟอนโซเปเรส
อุ้ย
อือหือ
พี่เกือบลืมตัวนี้ไปนะอัลฟองโซเปเรส
เออใช่ไหมถ้าคนไม่พูดถึงก็คือเอ๊ะอัลฟอนโซเปเรสเอ๊ะเอ๊ะมันติดที่ปากแต่ไม่ใครวะใช่ไหมเออ
ใช่เออ มันแบบสมัยนี้เป็นอโยเซ่เปเรสไง
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ว่าไอ้อัลฟองโซเอานึกออกเลย
เออ
เขาก็ทำประตูแบบประตูชัยในนาทีนาทีบาปนี่คือเก้าสิบบวกหก
ครับ
โอ้โหให้สเปนพลิกมาเอาชนะยูโกสลาเวียที่สี่ประตูต่อสามแล้วก็แล้วก็เข้าเป็นที่ไงที่หนึ่งของกลุ่มเหรอ
เรียกว่า เขาเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม
อ่า
และหกแต้มแล้วก็เป็นเอ่อยูโกสลาเวียเข้าไปเป็นที่สองแต่กลับกลายเป็นว่าเข้าไปไม่ถึงฝั่งฝัน
อ่า ครับ
อ่ะคือเข้าไปแล้วก็ไปตัดเชือกตุ้มตุ้มตุ้มตั้มสุดท้ายแล้วปีนั้นอ่ะยูโรสองพันเนี่ย เป็นอิตาลีเข้าชิงกับฝรั่งเศส
อืมมันยังไงมันเกิดอะไรขึ้นฮะในในปีที่เข้าชิง
ปีนั้นก็จะมีแบบโคตรนาทีบาปดราม่าอีกคือปีนั้นน่ะเป็นปีที่เรียกว่าอิตาลีก็ถือว่ามาดีนะตอนนั้นเป็นเป็นเป็นปีแรกที่อิตาลีเริ่มเปลี่ยน
ครับ
costume แล้วไม่ใช่เสื้อตัวใหญ่แล้วเป็นเสื้อ
เอา เอาเหรอ
เล็กๆอ่าเป็นเป็นคัปป้าแบบยุคแบบรัดรูปนิดนึงแล้ว
เริ่มลีนลีนละ
เริ่มเลนเลนถูกถูก
เริ่มลีนลีนแล้วตอนปีนั้นก็เตะที่อ่ารอตเตอร์ดัม
รอตเตอร์ดัมใช่ครับ
ใช่ไหมรอบชิงสนามชิงรอตเตอร์ดัมอันนั้นมันยังไงกันครับเริ่มต้นยังไงกัน
เริ่มต้นอิตาลีมาดีเลย
ใคร
มาดีบุกใส่เลย
มาโคดิคิโอใช่ไหม
ใช่ลูกนั้นตอติตอกส้นมาปุ๊บแล้วก็โดน cross เข้ามาแล้วก็มาโกริโอชาร์จเหมือน tap in เข้าไปปั้ง
เอาเหรอ
เสร็จบาเตสเรียบร้อยบาเตสรับไม่ทัน
นาที นาทีห้าสิบห้า
ครับผม
เริ่มต้นครึ่งหลังมาได้ไม่นาน
ใช่
ก็เป็นเดวิคิโอบวกประตูที่หนึ่งให้กับทัพอัสซูรี่ไปก่อน
ก็คิดว่าฝรั่งเศสก็น่าจะหมดแล้วมั้งแต่กลับกลายว่ามันมีคนที่จุดประกายความหวังคือซิมาวิวตออาจารย์
อืม อุ้ย
เออ
ซีแวงวีตอนี่ยิงจุดประกายในนาทีที่เก้าสิบบวกสาม
ตอนนั้น เออคิดดูกันมันอิตาลีความมันอิตาลีอ่ะคาเทนาโชมันต้องอุดใช่ไหม
นั่นน่ะดิ
แต่กลายว่า
เอาไม่อยู่เหรอ
เอาไม่อยู่
โอ้โหใครผ่านบอลมาให้อ่ะเทเซเก้ไหมเฮ้ยไอไอตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวมีมีดราม่าตอนท้ายอีกนี่เทเซเก้
เออ แล้วบิเทซเก้ไง เออ เออ ก็คือเดซเก้เช็ดมาแล้ววิตอก็กดด้วยซ้ายบอลพุ่งเฉียดตอโดรับไม่ทัน
โอ้โห
อืม
ขนาดประตูตอโดแล้วนะเอาไม่อยู่
ครับ เอาไม่อยู่
โอ้โห
แล้วพี่จานคิดดูพอเวลาฝรั่งเศสมันตีเสมอใจมันมาไงไอคนที่เป็นอิตาลีที่แบบโดนตีเสมอเฮ้ยเฮ้ยอูล้างมาทั้งเกมแม่งเสือกทำไม่ได้
ครับ อืม อืม
หลังจากนั้นไม่นาน
โมเมนตัมอีกแล้วแหละเออ
โมเมนตัมก็มาทางฝรั่งเศสเต็ม
ตอนนั้นก็ยังเป็นระบบ Golden Goal อีกยังไม่ยกเลิกนะระบบ Golden Goal นี่มายกเลิกในปีสองพันสี่
ใช่ครับ ยัง อ่าใช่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 
ใช่ไหม ตอนนั้นก็เหมือนเดิมครับเหมือนเก้าหกเลย
อืม
ใครยิงเข้าก่อนก็ชนะไปเลย
ช้าเลย
เออแล้วก็เป็นใครอะ
ไอ้นี่
เทเซเก้
ปีแรกกดลากตึ๊กกระจักตึ๊กกระจักเข้าไปแล้วก็ cut back กลับมา
เทเซเก้อีก
โอ้โหวาดเท้าด้วยซ้ายตั้มเสียบเลย
โอ้โหแมนนี้ต้องสิบเต็มนะ
สิบเต็มครับให้เลย
ทั้งยิงทั้งจ่าย
ทั้งจ่ายใช่
ให้ฝรั่งเศส
ครับ
เอาชนะอิตาลีไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งคว้าแชมป์ในปีนั้นไป
ใช่ อืม
ถูกไหม
คือปีนั้นเป็นปีที่เรียกว่ายุคทองฝรั่งเศสเนาะ
อืม
ได้ทั้งเก้าแปด สองพันมาก็ถือว่าต่อเนื่องใช่ไหมต่อเนื่อง
อ๋อ ยุคนั้นมีลิลิยงตูรามนะ
อ่าตูราม
อ่าโรแบร์ตปิแรสเซลมิตอพวกนี้นะโอ้โหถือว่าอ๋อ
อองรีอะไรเงี้ยนะอ่า
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้พอดราม่าเนี่ยระหว่างนั้นมันก็มีเล็กๆน้อยๆแต่มันเกิดขึ้นที่มันเป็น Impact สุดๆคือ
อืม
ยูโรปีที่เจ้าฝอยทองชู่
เฮ้ย
มากำลังพีคเลยคริสเตียโนโรนัลโดตอนนั้นอ่าตอนนั้นเป็นปีอะไรกันสองพันสิบหก
อืม อืม สองสองพันสิบหกไง
อ่า
คือฝรั่งเศสเนี่ยต้องบอกกันว่าไม่เคยได้แชมป์ยูโรมาก่อน
ครับ
แล้วเขาเรียกว่า
โปรตุเกส
อ่าโปรตุเกสอ่าโทษทีอ่าไม่เคยได้แชมป์ยูโรมาก่อนเสร็จแล้วอ่าเรียกว่าโรนัลโดกำลังฟิตฟิต
ไม่เคยได้แชมป์ยูโรมาก่อน ครับ ใช่โอ้โหฟิตปังปีนั้นแข่งที่สตาร์ทเดอฟรองคู่ชิง
อุ้ย
ที่ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพ
ใช่
แล้วก็ชิงกับฝรั่งเศสนี่แหละใช่ไหม
เออโปรตุเกสก็ชิงกับฝรั่งเศสนั่นแหละ
ชิงกับเจ้าภาพเลย
เออและการคิดดูกันฝรั่งเศสอะไอความที่แบบในในบ้านอะและได้เข้าถึงรอบชิงอะ
อืม ครับ
มันต้องได้สิวะใช่ไหม
ถูก
อ่ะแต่กับการว่าวันนั้น คือคือด้วยความที่ฝรั่งเศสบุกใส่นะผมดูทั้งเกมเลยฝรั่งเศสบุกใส่บุกใส่แต่ว่ามันทำไม่ได้
ครับ ครับ อืม
อืม แต่กลับกลายว่าโปรตุเกสยิงก่อนไหม
ยิงก่อน
อืม
ก็คือเอแด
ครับ
ใช่ไหมเอแดยิงยิงในนาทีที่เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าเหรอ
ครับ ใช่
ตอนนั้นไม่มีระบบ Golden Goal แล้ว
ไม่มีไม่มี
นาทีที่หนึ่งร้อยเก้าเนี่ยเป็นเอแดนะแต่เป็นจางมูตินโญ่ผ่านมาให้
ครับ อืม
แต่เอแดเขายิงยิงไกลนะ
ยิงไกล
ยิงเลียด
คือและลูกนั้น
หน้ากรอบ
ลูกนั้นถ้าใครจำได้ก็คือว่าลูกนั้นปีนั้นโรนัลโดแม่งเจ็บและแม่งถูกหามออกลงสนาม
อุ้ย เขาเจ็บตั้งแต่นาทีที่ยี่สิบห้าเลย
แล้ว แล้วก็ให้ริคาโดโคเรสมาลงไปแทนตอนนั้นก็ร้องไห้แล้วคิดดูแฟนโปรตุเกสทั่วโลกที่คิดว่าโรนัลโดมันคือไอคอนอ่ะและแม่งเจ็บอ่ะ
อืม
โปรตุเกสคิดว่าคงไม่กลับมาได้แล้วถูกไหม
เขาเป็นอย่างว่าแหละมันเป็นศูนย์รวมอะนะเป็นกัปตันทีมเป็นแบบนักเตะที่แบบเป็นศูนย์รวมจิตใจของนักเตะโปรตุเกสทุกคนด้วยนะ
ครับ ครับ
แล้วก็แบบเป็น iconic หลายๆอย่าง
ครับ อืม
และดันมาเจ็บในนัดชิงในนาทีที่ยี่สิบห้า
อืม
ถ้าใครนึกปีนั้นไม่ออกก็คือพอเจ็บแล้วอ่ะ
อืม
แกก็จะไปในห้องแต่งตัวพักนึงอ่ะแล้วสักพักแกก็พันเข่าใส่รองเท้ากีฬาออกมาแล้วก็มายืนเป็นผู้ช่วยเฟอร์นันโดซานโตสที่เป็นโค้ชอ่ะ
ใช่ อ่า อ่าอ่า <laughs> สั่งข้างหลังสั่งข้างหลัง
ใช่เหมือนเหมือนเป็นเงาอะแบบเฮ้ย
เออเออ
ชีโบชีเบแบบเฮ้ยเพื่อนมึงวิ่งดิเฮ้ยนี่มึงวิ่งดิวะอะไรเงี้ยคือเหมือนเป็นโค้ชเงา
เออ อ่า ครับ
แล้วมันก็เป็นภาพไว้เล่าให้จดจำว่าแบบตกลงแล้วแม่งใครเป็นโค้ชวะ
ใช่
เฟร์นันโดซานโตสแกก็แบบยืนแบบอื้ออื้ออื้ออยู่อื้ออื้ออยู่คือแบบไม่คนไม่เคยแบบเข้ามาถึงรอบชิงกันนึกออกไหมแล้วก็แบบว่าสุดท้ายก็เป็น
อ่าอ่าอ่าเออไม่รู้จะแก้เกมยังไงแต่การผมว่าอังฝรั่งเศสปีนั้นถ้าไม่มีโรนัลโดก็คือมันต้องเล่นด้วยระบบนะมันต้องยืดหยุ่นอุดสู้อุดแล้วสู้แล้วใครว่า
เออ ใช่ ถูก
เอแดเนี่ยสามารถทำได้โหนั้นนั้นนี่คือแบบบ้านแตกฝรั่งเศสก็โคตรเศร้าเลยนะ
กู ฝรั่งเศสปีนั้นมันมีสตาร์คับคั่งเลยมีทั้งบรัสมาตุยดี้พอป็อกบา
เออ ใช่ครับ
กองหลังก็พาริสเอฟล่าอย่างเงี้ยบาคารีซายาประตูยอริสอย่างเงี้ยฮะ
อืม ก็ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
โอ้โหไม่ธรรมดา แต่ละคน
อืม
มีเนี่ยพี่รูปหล่อโอลิเวียชีรูอย่างเงี้ยกองหน้าอย่างเงี้ยดิมิทรีพาเย่อย่างเงี้ยแต่ว่าฝรั่งเศสไอ้โปรตุเกสก็เล่นด้วยระบบอย่างที่อาจบอกแหละสุดท้ายก็เป็นโปรตุเกสที่
อ่า อ่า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 ใช่ ครับ ครับ
แซงเข้าป้ายชนะไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์คว้าแชมป์ยูโร
อืม
เป็นครั้งแรกและยังเป็นครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ของชาติโปรตุเกสมาถึงวันนี้
แล้วเสือกยิงนาทีบาปเลยท้ายๆคือไม่ให้สามารถแก้ตัวได้เลย
อืม
โอ้โหเรียกว่าคว่ำ
คือ คือก็ไปชนะแล้วก็เหมือนก็ไปทุบหลังไอ้เฟร์นันโดซันโตสอ่ะเออแล้วมันไปมีเมียเล่านะที่ไปอ่านเจอมันบอกว่าแบบเฮ้ยตาแก่ตาแก่เราชนะแล้วเว้ยตาแก่ตาแก่ชนะแล้วเว้ยเออสะใจใช่
อ่า เออสะใจสะใจ แหม
นั่นแหละ
อ่ะเป็นไงก็คือวันนี้ประมาณนี้สำหรับนาทีบาปเนี่ยเรามาย้อนดูว่ามันมีทีมอะไรบ้างถ้าคุณชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วจะไม่พลาดสาระดีจาก False Nine วันนี้สวัสดีครับ